ลายก็มี
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนวันนี้ก็มีพิเศษ พากันกินเป็ดพี่น้องนี่ก็คือไข่เป็ด
กินในไข่
เป็ดแม่ไข่ มี พี่น้องบ่าวเขียวมาพบกันครึ่งทางพี่น้องเลย พี่บ่าวเขียวดีใจขนาด <laughs> ครัวเป็ดสู้กันกิน เดี๋ยว
สบายดี
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เนี่ยพี่น้องเพื่อน หน้าตาดีพี่น้อง หน้าตาดีแล้วแต่ว่าเสียใจ มีแฟนแล้ว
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 พอมา
กำลัง
พอแล้ว
พากันซอยซีนเป็ด เฮ็ดลาบแล้วก็เฮ็ดเลือดแป้งพี่น้องเลย
หัวก่อน
ยังค้างหม้ออยู่
ผักต้มได้ปะ
อืมทักตรงเลย สามสี่ปีพี่น้องเอ้ยบ่ได้พบกัน สุคนสู้สมาหากิน อืมไปล้างก่อน <laughs> ทีมงานเฮา
นี่
<laughs> เพิ่นว่าอยากคิด YouTube นำอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังใส่ เนื้อเป็ดพี่น้องใส่ต้ม อันเขียวๆนี่คืออันใบอัน มะเขียบด้วยพี่น้อง
น้อยหนา
คือว่าใบน้อยหน้า ต้มนี่มันสิแซ่บซ้ำเดียวกับใบซ่าเลย
นี่เป็นแข็งนะของเรา ใส่ไม่ไข่ บอกได้ด้วย
ใส่เลย เอาไข่ใส่ไปนี่
ปิดไม่ไข่
ไก่เป็ดไม่ไข่เป็ดไม่เท่าลี พ่ออยู่บ่น้ำบ่พ่อเอาน้ำเติมอีกเนาะ
เนี่ยมันใส่กูเหมือนวันเนาะ
จักมันละโ
แล้วว่าจับบ่ลดแล้ววะ เราก็บ่ได้เบิ่ง
ไม่ได้นะมันน้อยคือเก่านะ แต่ว่าอ๋อได้เจอแล้ว ไก่เลย
ลาลาเป็ดมันไม่ไข่มันนี่
นั่นแหละมีกล้อง
โอ้ยหัว
นี่ก็เนื้อกะเนื้อเป็ดเฮาขวดเรียบร้อยแล้ว สิแบ่งลาบกับแบ่ง
อ๋อเคยหัวพันใช่
แบ่งให้เลือดแปลง
หัวเล่นเลย
เราไปนอกมันใส่
เนี่ยนี่ลูกมันเยอะก่อนยางเนี่ยนี่ไก่
ใส่ไข่เนาะ
แปลงเลือด กล้ามเยอะบ่
กามตู้เย็นเขามีใส่ซองปิดไว้
ซีมสดๆเลย
ครับครับครับ
ตู้เย็นเฮาก็มีว่ะบ่เขียวว่าพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นเฮาก็มีว่ะ
เดี๋ยวสองปี
เรื่องมันนี่สิเฮ็ดอันใส่ถ้วยให้เบิ่งมันนี่นะกล้ามบ่
ว้าย แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง เลือดเลือด ถ้วยดำมันก็เลยสิบ่แดงปานใด
ปลาตัวปั่นแกงเนาะ
สุดยอด
ปั่นแกงเลย
ยอดเลยพี่น้องเอาน้ำผักหอมโห้ยบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามก่อน
กามก่อนบะ
เออ เดี๋ยวกล้ามก่อนจะเข้าไปที่มันจะได้ ปกติมันจะได้กล้ามเลย
นี่มาเอล กินมันกระสุนมันหมดกะ
สูตรนี้ แต่ละแต่ละสร้างแต่ละสูตรบ่คือกัน หัวเสือ
อืมลาบไปแล้ว
บ่เขียวกับลาบเป็ดพี่น้องก็แล้วเรียบร้อยแล้ว รอแต่ต้ม
เขายังมาทนซีมนะ ยังเรื่อย
ชิมเบิ่ง
เนี่ย
ใช่บะ จางหรือเค็ม
พอดี
แซ่บพี่น้อง
แค่นี้มีเวลาเลยเสร็จเขาต้องเกลือคำเย็นเดือน
แล้วเด้อจ้าเลือดของเฮากามเรียบร้อย
มีผลเนาะ
ว่า
น่าโอ้เป็นวุ้นเลยพี่น้อง
หุ่นไหวเลย
ลาบลาบ ต้ม มาเด้อกินข้าวแลน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน ขึ้นมาใต้เออ
นอนยังหมดเลย
มานั่งลูก
เงิน
ได้
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
มีของแรงเด้อ
มามามากินข้าวนำกันมื้อนี้
ข้าวผักหาหรอ
กินข้าวกับแขก กับพี่น้องบัวเขียว
เป็ด
ลาบเป็ด ลุงพี่น้องเอ้ยลุงจิ๋ว หน้าตาคือกันอยู่บ่พี่น้อง นี่กะอายฮักเพิ่น เฮ็ดงานนำกัน สามปีสี่ปีพอกันครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลย เอาลาบเป็ดสู่เพิ่นกินบ่มีหยังกิน
ได้เสียแล้วครับอืมได้อยู่ แต่ลุงอยู่อยู่เสีย ตั้งแต่
เฮ็ดเวียก
โตขึ้นมามาเสียงพุ่นเลย
อืม
มาเสียงเขาโซเวียตพุ่นเลย จังพุ่น จบมาเก็ตหรือโตขึ้นมาเสียง
แม่นบ่มีเฮียนไฟฟ้า
อืม มาเฮียนต่อ เฮียนที่ทางนี้
คันบ่นั้นก็บ่รู้จักกันซ้ำ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บอายอะ
คักคักคักตรงนี้
เข้ากล้องอายเลยพี่น้องเอ้ย ดีแล้วยังยังได้ส่ำนี้ได้ คนอื่นหันก็นี่อีกอาย มาเฮือนยูทูบเบอร์ก็แบบนี้แหละ เท่าลีเพิ่นพังวิทยุ พังเสียงเพลงพี่น้อง ไปหามาแว่เท่าหน้ากะ
เส้นเลยก็ต้อง
อืมเจ็บ
ว่าอืม
อืมเจ็บเลย
มันยังเป็น
อืม
กินมาน้ำ
มาเท่าหน้ากะแวะอีก ยังสิได้ขึ้นมาอีกบะหรือว่าไปหน้าลิ้นติดเลยสิเจ้า
ว่าที่เมืองเวียงคือกลับลงมาอยู่
บะ กลับมาลงมหาไซบ่หรือว่าเมื่อบ้านปักเซ
ยังยมราชอยู่คนละตัวไป
เออ
เลือดเลือดแปลงก็สิบบาท
กะเรียว่า กะเรียว่าจะลงปักเซกลับคืนมา
อืมวันนี้กินเลือด
เมนูนี้นานๆจะได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กี่กอบตัวป่วนเฮารับ กินข้าวกันนั้นแล้วแล้วพี่น้องกะ สั่งสรรค์กันห้ากวดมานี่ไปสั่งสรรค์หลาย เพราะว่าพยาธิโควิด <laughs> เขาเจ้าบ่ให้สั่งสรรค์กัน แล้วก็บ่เขียวเพิ่นสิสอน
อ๋อ
สอนอ้ายเพิ่นเฮ็ด YouTube บางเทื่อกลับเมื่อเฮือนเมื่อซานล่ะสิได้ พากันเฮ็ดในครอบครัว สอนไว้เพิ่นว่า ให้มีความรู้ ไปเพื่อไปพัฒนาครอบครัวตัวเอง
ไปไปไปแบบนี้ตลอดเลยบ่ บ่ได้อยู่เลยเนาะ
เคยเฮ็ดเวียกมาเลยหกเจ็ดปีแล้ว
ไปแบบนี้เลย
แม่นๆ เดินทางตลอดเลย
เดินซ้ายเลยเนาะแบบคล้ายๆแบบหมอลำเรื่องเนาะ
แม่แบบ
<laughs> ออกบ้านนี้เขาบ้านนั่น
แต่ว่าแต่ว่า อันนี้เราจะใครก็หมอลำเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีจุดยืนได้
อืม
อันคือหมอลำเรื่องในบ้านนี้ละบ้านต่อบ้านต่อไปเลยแต่ว่าเขาจะมีจุดยืนอยู่บนนึงแต่ว่าเขาสามารถไปได้ทั่วเมืองนะ
คลิปหนึ่งสองคลิปเนาะ
แม่นแม่น
เรื่องนึงสิเนาะ
บางเรื่องเป็นเดือนเลยเด้ตัวเมืองนะ
หมอลำเรื่องในมือเดียวเลยเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs>
กลางแมลงมืออื่นเศร้าเมืองเลย <laughs> แล้วบ่แล้วก็เป็นเมืองเลยมือแล้วเลย
ไปแล้ว แจงมาละมังหันเลยเนาะ
ตัวจะพวกมากกับพวกตั้งอะลูก
อืม ครับคือแต่เจ้าเห็นหลายบ่อน
คือถ้าค่อยอยู่จุดเดียวเนาะ
อยู่ในจุดเดียวครับ
อืม
เฮ็ดแต่เดียวอันเก่าหั่นแหละเดิมๆแต่ละมื้อ
ที่เจ้าไหลไปบ้านนั้นบ้านนี้พบหลายคู่หลายคนกับม่วนไปแบบนึง ขายเครื่องนำ แต่เลือกได้อยากอยากไปแบบนี้บอกเลยว่าอยากอยู่กับที่ถ้าเลือกได้
คันเลือกได้ก็อยากอยู่กับที่นะเพราะว่ามันเมื่อยนะ
เหนื่อยเนาะ
มันเมื่อยแต่มันมันเดินทางตลอดเลย
เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเนาะ
เออมันมันบ่มันมันหลายอย่าง บางเทื่อคือบางปีมันเกิดอันคืออุทกภัยเนาะ
อืม
อืม
บางเทื่อไปอยู่กลางครึ่งก็มี ไปหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้
อืม
เป็นบ่เกิดเสียเปรียบจังซี่เนาะ
ว่ากันเสียเปลี่ยนคนก็อยู่หั่นล่ะว่า
อ้าว
แม่นบ่ นิดหน่อยหนึ่งอาจารย์เนาะ
บ่วิดเด้นอนอยู่หั่นแหละสามสี่มื้อติดอยู่หั่นแหละ
เนาะ
ออกมาก็บ่ได้
อืม
เกินแจกกันได้
อืมก็แต่ทุกคนมีรถยนต์สี่คันบ่ สี่คันทุกข่อยแหละไปเอาคนกับหมู่น่ะ
อืม
อืมเจ้าอยู่หั่นบ่
แม่น
เออดีนะใจยังปลอดภัย
เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่ในอัน แบบทางน้ำอะนะ มันอยู่ตัวเมืองพี่เนาะ
อยู่เป๊ะๆนั้นเนาะ
แม่เขาอยู่ตัวเมืองพี่แต่ว่าทางน้ำมันอยู่เบื้องนั้นพุ่นเนาะ
อยู่แบบ อืม
เพื่อนเบิดเลยบ่เพื่อนเพื่อนประชาชนสู้เบิดเลยบ่
เข้าบ่ได้ของตอนตอนเป็นแรกๆเข้าบ่ได้
เอาบ่ได้ เอาบ่ได้เลย
มีแต่ทหารเข้าไปกับหน่วยกู้ภัยเท่านั้น
เขาไปเขาอ่ะ
หนักเลยเสมอเตือนเลย
เขาปิดเขาปิดกั้นมาจากเบื้องนั้น
อืม
ยังเฮ็ดต่ออยู่บ่เขื่อนน่ะ
ก็เฮ็ดต่อแหล้วมัน เขาก็สร้างเงินให้พ่อแม่ประชาชนคืนหมดเลย
บ่
เรื่องบริมาเรื่องน้ำฝน
โทรมาบ่
อืม
เออป้าไปเลยเนาะ เฮ็ดได้สิกล้าเข้าไปแบบนี้
เป็นอนุ เป็นอนุสรณ์เลยบ่
เข้าไปแล้วโอ้ย
เตือนบ้านห่าง
เป็นยานเนาะ
เดี๋ยวสันหลังอยู่เข้าไป
ผมผม ผมเมื่อบางเมื่อนั่นแหละ
อืม อืม
เมื่อท่านบ่จ้า
อืม
ปอแต่ว่าบ้านเมียเจ้าเข้าไปในพี่
นะ
ตาย จะไปได้เนาะมีโอกาสสิไปลิ้นนำเด้อ
อืม บ้านแม่เพิ่นที่ บ้านแม่เพิ่น
เขามาทางหลัดมาทางนั้น
อันเมื่อทางลัดเนี่ยมันลัดทางปากซองก็ได้ดิมันบอก
นะ
ปากซองก็ได้เมืองปทุมพรก็ได้อย่างนี้ แต่ว่าขันเมื่อทางอัตตปือนี่มันผ่านตัวเองที่ เพิ่นอยากมาทางลัดนี่เพิ่นบ่อยากมาทาง
มันไกลเด้เนาะ
แม่น เพราะมันจะเมื่อปากซองนี่ มันไปผ่านสถานที่ท่องเที่ยวตัวอันเซฟของไหลบ่
นั่นอืม
อืมมาฮอนนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพสต์เด้อจ้าแล้วก็ น้องต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวนำแล้วก็แม่น้องเกดนำเด้อพี่น้อง ฝากติดตามเด้อ สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี
<laughs> บ๊ายบายเด้อพี่น้อง